สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มา มาเป็นนักแม่นสไนอีกแล้วครับ มาดูกันว่าเราจะยิงได้กี่ลูก กับกระสุน มีอยู่เท่านี้กับตุ๊กตาที่วางอยู่เรียงหน้ากันครับ โอเคงั้นมา เริ่มกันเลย
นี้มีใครนุ่งสั้นมาหรือเปล่า
โอเคครับตอนนี้เราก็ยิงจุกน้ำปลาได้ครับดูครับ หมูเด้งหมูเด้งใช่หรือเปล่าไม่รู้
ขอพระใส่ลงสัน เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนมาตะไกจะบ้าหรือไรละคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่ได้กะทำให้ฉันหุ่นแก่ หัวมันเพราะมันโอเค มันมีเสน่ห์ยังไง ละนะ อย่ามองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆนะ ยกยกคอยให้กุ้งยิงตามองแล้วอย่าว่าเราว่าใคร ดี หนุ่มละปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองมันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีโอ้ยถึงได้กล้าโชว์ อันนี้เก็บกดวันสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย อามีของดีต้องโชว์นะคะวันนี้นะคะวันสุดท้ายแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอด นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนมากันไกลจะบ้าหรือไรละคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันก็มันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อย่ามองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆไม่นะ ยังยุ่งคอยก็ปิดตาต้องแรงกล้า
มะละกอโคราชครับ
ระวังให้
น่าจะเป็นวงดังอยู่นะ
ลมละปากมาจากไหน
น่าจะเป็นวงดังนะครับ
ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ บรรยากาศสามชาติสามชาติต่อเนื่องแล้วกันรอบนี้กับน้องมะปรางแล้วกันค่ะสาวอีสานรอรัก เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวเกรียบ
ยังบ่เคยแฟนมาอยู่แดนอีสานน้องสาวไว้อ่อนได้แต่นอนกับแรงยามก็แลกวันมันจะมีชายใดไว้แน่ต้องมาจะมีชายใดไว้แน่ต้องมาไม่ต้องมองมันแม้ต้องการจะคอย ใจความบ้านบ้านเขาก็ไปมาคำแรงมา น้อย เป็นเราเป็นสาวเมืองอีสานไว้น้องเลย อะไรนะ
คนเยอะอยู่นะ นี่ร้านอะไร โอ้โตเกียว คนเยอะจริง เห็นอาคารขาวอยู่ขวามือป่ะ เออแล้วก็เดินตรงไป โอ้ตรงนู้นจะเป็นเวทีเออ ตรงนู้นเวทีอะไรครับผม ฝั่งนู้นอะ ไม่สนใจแล้วหนึ่ง เราไปเยี่ยมชม ลิเกดีกว่า มาดูกันว่ามันมันจะมีอะไรน่าดูครับเขาแสดงเรื่องอะไร คณะอะไรครับผม โอ้ตรงนี้ตรงนี้แทบโล่งเลยอะ
อ๋อช่วงนี้นะครับนะขอพาทุกชมไปพบกับพระเอกพนชัยลูกอ่างทอง สวยงามเป็นอะไรในท้องเรื่องนะครับราชินีสามล่า กดติดตามจนถึงฉากวสาน
โลกหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนวัน เจ้าพานบุญก็ยังวัน ภาวา จะขอวิงวอน เทวา ยกมือขึ้นว่า กราบไหว้ เกิดมาเป็นวันข้าวัง เมื่อยามว่าง กิจวั ผมเคยคิดหวังสร้างประวัติ ชีวิตที่ได้วาดเอาไว้ เลยมองความหวังทางชีวิต มองเห็น วิดวิดไวไว อาชีพพรานป่ายิ่งข้าพรานบุญคนนี้ คุณพ่อแม่ลงไปก็อยู่กลางป่า ในสถานที่เปลี่ยวเปล่าแบบนี้ คงจะไม่มีใครอยู่เท่ากับคนเยี่ยงข้าพรานบุญคนนี้ เดินทางเข้าป่าเพื่อหาฟืนก่อนจะดีกว่า เพราะว่ายามนี้ ข้าก็อยากจะเผชิญโชคสู่โลกภายนอกบ้าง นึกน้อยใจใครจะเท่า ใครจะเท่าเจ้าพรานบุญ รอลุ้นรางวัล
ฉากนี้ขอต้อนพากันเทวา สวยงามเป็นอะไรในท้องเรื่องโปรดติดตามชม กันจนถึงฉากอวสาน จากท้องเรื่องราชินีสามนาง
วังเนื้อ ปกครอง ห่วงเลือเย็นลม เฝ้าบำบัดทุกข์ สุขทั่วทิน ทั่วทั้งแผ่นดิน อุดม ทรงพระนามว่าพัชรา องค์พระสวามีพระนามว่าวิเชียรราช
ถ้าเกิดถ่ายหนึ่งเท่าเนี่ยไฟมันจะไม่กระพริบครับ แต่ถ้าเราเกิด
พัชรา
ซูมห้าเท่าอะไรเงี้ยกระพริบครับ
ราที ท่านมาวันนี้ก็ดีแล้ว
สองเท่าก็ใกล้กระพริบแล้ว
ข้าพัชรามีเรื่องกลุ้มพระทัยแต่ไม่อาจที่จะปรึกษาใครได้
ก็มีก็กระหม่อมเป็นหลักเป็นชัยให้ สาวกระหม่อมได้นะพะยะค่ะ
อย่างที่ท่านรู้ ว่าข้าพัชรา กำลังตั้งพระครรภ์แต่โดยปกติทั่วไป คนอื่นเขาตั้งพระครรภ์ก็แค่เพียงเก้าเดือน แต่ข้าตั้งพระครรภ์จบเข้าสู่สิบสองเดือนแล้วยังไม่มีวี่แววที่จะเจ็บพระ